สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาแอววัดห้วยปลากั้งครับผมอ่าแล้วก็จะปาขึ้นไปอ่าจุดสูงสุดของเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมคือจุดใดครับนี่ครับผม ประตูมังกรครับไปกันเลยครับผม เราก็จะนั่งรถขึ้นไปนะครับผมนี่ครับขึ้นไปกันเลย ไปหอแล้วครับผม เอาไปถึงนะครับเขาก็จะบริจาคค่าลิฟต์ยี่สิบบาทนะครับผมค่าลิฟต์คนละสามบาทครับผม ก็มีน้องๆที่น่าฮักทุกคนนะครับคอยบริการอยู่
เชิญชมบารมีเจ้าแม่กวนอิมต่างประเทศไสค่ะ
เจ้าแม่กวนอิมมีทั้งหมดสาวหกจันนะครับผมแต่เราจะขึ้นไปจันที่สาวห้าครับผมเพื่อเข้าสู่ ประตูมังกรครับนี่ครับเจอแล้วไปพอกันเลยครับเราจะไปชมวิวนะครับผม ตรงที่ประตูมังกรครับ ตรงนี้นี่เองนะครับผมอ่าให้บดีมีใครได้ขึ้นมานะครับอ่าเชิญมาแอลกันได้นะครับ ถ้าขึ้นมาบนนี่ก็จะหันทิวทัศน์นะครับโอ้โหแถวรอบเมืองเจียงไฮ้เลยครับยังสูงครับ เจ้าแม่กวนอิมนี่สูงสูงมากนะครับผมอ่าตึกเสาหกจันนะครับสูงมาก ผมขึ้นไปดอยพระบาทนะครับพระธาตุดอยพระบาทที่อำเภอเวียงเชียงรุ่งบ้านผมนะครับอ่าพอมาก็ยังเห็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่นะครับอ่าสูงขนาดนักเลยครับผมอันนี้คือบริเวณรอบวัดครับผมนั่นลานจอดรถครับนั่นคือโรงพยาบาลนะครับผมอ่าซึ่งท่านเจ้าคุณพบโชคหรือว่าครูบาพบโชคนะครับอ่าได้สร้างไว้ครับผมอันนี้ตอนที่สร้างครั้งแรกใหม่ๆนะครับเมื่อตอนที่ท่านครูบามาอยู่ใหม่ๆนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะปาขึ้นไปพอ ชั้นยี่สิบหกเลยครับผมนี่ครับอันนี้คือชั้นสูงสุดแล้วครับอ่าชั้นที่สามหกครับผม ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆนะครับอ่าวันนี้มาขอพรกันนิดน้อยนะครับผมเนาะ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับชั้นที่ยี่สิบหกนะครับผม อ่านี่รูปท่านครูบานะครับผม โอ้นี่ครับประตูมังกรที่เราลงไปชั้นที่สามห้าดิกี้นะครับผม นี่คือบรรยากาศโดยรอบชั้นที่ยี่สิบหกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ โดยรอบนะครับนี่ครับผมอันนี้คือชั้นที่ยี่สิบหกครับ วันนี้อากาศดีนะครับผมอ่าบ่ปอฮ้อนต่อใดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะปาลงไปไว้ตั้งหลุมเลยครับผม นี่ครับอันนี้คนกำลังจะออกมาครับแต่เขากำลังจะลงไปครับผม อ่ามีน้องๆนะครับอ่าคอยต้อนรับ แนะนำอย่างดีมากนะครับผมสุดยอด เดี๋ยวผมจะพาไปชมบารมีเจ้าแม่กวนอิมใกล้ๆเลยนะครับผม อันนี้คือพอจากหลุมขึ้นไปนะครับ นี่ครับสูง ยี่สิบหก ชั้นนะครับผม พระโพธิสัตว์กวนอิมปางพบโชคนะครับผม ครับผมถือว่าโชคดีครับวันนี้ได้ปะท่านเจ้าคุณพบโชคด้วยครับอ่าพระไพศาลประชาธรนะครับอ่าหรือว่าบ้านเฮาฮ้องว่าครูบาพบโชคนะครับผม อ่าซึ่งท่านเจ้าคุณนะครับได้มีความเมตตาและอัธยาศัยดีนะครับอ่าต่อคณะศิษยานุศิษย์และญาติโยมทุกท่านนะครับผม ไหว้สาบารมีท่านเจ้าคุณพบโชคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมจุดต่อไปเลยนะครับผม นี่ครับอ่าไหว้สาบารมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมอ่ามาขอพรกันได้เลยนะครับผมอ่ามีสามเณรอ่าคอยนั่งให้พรอยู่นะครับผม ท่านใดมาเจียงไฮ้นะครับอ่าเชิญมาแวะมาแอวกันได้นะครับผมบรรยากาศในวัด สวยงามขนาดครับผม ขอบคุณครับ